คลินิกเกษตรวันนี้ครับผมมีวิธีการในการตรวจหาเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคตายด่วนในกุ้งมาฝากคุณผู้ชมครับ
สมมุติว่าเราจะดูว่าลูกกุ้งติดเชื้อหรือไม่ เอาลูกกุ้งมา หลายหลายตัว มันเล็กนะ ประมาณสิบสองมิล เอ่อเอาสักร้อยตัวร้อยห้าสิบตัวมาบด และหลังจากนั้นสกัด ดี เอ็น เอ เอา ดี เอ็น เอ มาเข้าระบบสามชั่วโมงก็ได้ผลแล้ว มันจะมีแบนออกมาให้เห็นว่ามันติดและไม่ติดเชื้อตัวนี้
เทคนิคที่ศาสตราจารย์ดรทิโมธีกำลังพูดถึงคือเทคนิค พี ซี อาร์ เทคนิคที่นักวิจัยไทยจากหน่วยวิจัยเพื่อความเป็นเลิศเทคโนโลยีชีวภาพกุ้ง ร่วมกับนักวิจัยจากประเทศไต้หวัน ร่วมกันคิดค้น ด้วยหลักการที่ว่าหากมีวิธีการตรวจหาเชื้อที่มีประสิทธิภาพ สามารถตรวจหาเชื้อได้ถูกต้องและรวดเร็วแล้ว ก็จะช่วยให้เกษตรกรหรือผู้ประกอบการ ลดความเสี่ยงในการเลือกลูกกุ้งที่ติดเชื้อมาลงบ่อได้ ขั้นตอนในการตรวจสอบ เริ่มจากการนำส่วนของกระเพาะกุ้งมาสกัดเอา ดี เอ็น เอ ซึ่งก็จะได้ทั้ง ดี เอ็น เอ ของกุ้ง และ ดี เอ็น เอ ของเชื้อแบคทีเรีย จากนั้นนำไปแช่ในน้ำยา พี ซี อาร์ ที่จะช่วยให้ปริมาณของ ดี เอ็น เอ ของเชื้อแบคทีเรีย เพิ่มปริมาณมากขึ้นจนเด่นชัด ก่อนที่จะนำเข้าเครื่องและตรวจสอบผล หากผลเป็นบวกลักษณะของแถบก็จะชัดเจนขึ้น ก็มั่นใจได้ทันทีว่าลูกกุ้งล็อตนี้ติดเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของโรคกุ้งตายด่วนแน่นอน งานวิจัยนี้จะเป็นประโยชน์แก่เกษตรกร เพราะสามารถตรวจหาเชื้อได้ก่อนที่จะเริ่มลงทุนเลี้ยง ขณะที่ผู้ประกอบการที่จำหน่ายลูกกุ้ง ก็สามารถใช้วิธีนี้เพื่อตรวจและรับรองลูกกุ้งที่จำหน่าย ว่าปลอดภัยจากแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุ
คือถ้ามันติดเชื้อโอกาสที่จะ รอดในบ่อเลี้ยงมันมันต่ำมากอาจจะไม่สำเร็จในการเลี้ยง แต่ถ้าเขาซื้อลูกกุ้งมาที่เป็นลบแล้วก็ลงในบ่อก็มีเปอร์เซ็นต์รอดสูงกว่าเยอะ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะติดในบ่อไม่ได้ ก็อาจจะติดในบ่อนั่นก็เป็นอีกเรื่องนึง แต่อย่างน้อยก็รู้ว่าลูกกุ้งที่ลงไปไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ปนเปื้อนแล้วถ้าถ้าปนเปื้อนแล้วโอกาสที่จะรอดมัน เกือบจะไม่มี
คุณผู้ชมที่มีปัญหาทางการเกษตรนะครับ สามารถส่งปัญหามาได้ตามที่อยู่บนหน้าจอในขณะนี้ และทางทีมงานจะคัดเลือก เพื่อนำมาหาคำตอบพร้อมๆกับคุณผู้ชมนะครับ วันนี้คลินิกเกษตรลาไปก่อน สวัสดีครับ